กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี หมดสู่สู่คนเด้อมื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องสาวแพนคือเก่าเนาะมื้อนี้เฮาก็อยู่ที่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่าแหละพ่อแม่พี่น้องเป็นบรรยากาศประมาณบ่ายโมงกว่าเนาะสิมาเฮ็ดเมนูคือเก่าหั้นแหละเมนูตามเคยหั้นแหละเนาะอยู่เฮือนบ่มีหยังเฮ็ดก็ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินกันลิ้นหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อยู่กับน้องแพรวเนาะน้องแพรวแล้วก็สาวพรแล้วก็ อันสาวจ้อยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มาลิ้นนำตั้งแต่เช้าแหละสาวแพนก็สิมาตำกุ้งสดกับตำตีนไก่สู่เพิ่นกินเนาะมื้อนี้เนาะ ตำตีนไก่กับตำกุ้งนี่ก็ หลายเดือนแล้วแหละบ่ได้กินเนาะกะบ่ได้ประมาณ สองสาม เดือนพู้นแหละมั้งเพราะว่ามันก็แพงเนาะช่วงนี้ของขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องราคาของนี่ขึ้นทุกอย่างเลยแพงทุกอย่างเราก็บ่กล้าซื้อกินเนาะเราก็ซื้อมาครึ่งโลหนึ่งดอกพ่อแม่พี่น้องกุ้งก็ได้ครึ่งโลก็ได้น้อยเดียวเนาะ ได้ถ้วยน้อยหนึ่งเราแกะออกมาแล้วก็ได้ครึ่งโลนี่ก็ ร้อยร้อยกว่าบาทเลยพ่อแม่พี่น้องถ้าเป็นโลหนึ่งก็มีอยู่ประมาณ สามร้อยปลายพู้นแหละสามร้อยปลายพู้นแหละเนาะเพราะว่าช่วงนี้เงินขึ้นแล้วก็ของก็ขึ้นนำหั้นเนาะ แล้วก็มื้อนี้เราก็สิมาตำสองเมนูเลยพ่อแม่พี่น้องกินให้มันแบบอิ่มๆแซ่บๆไปเลยเนาะมื้อนี้ค่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันบัดนี้นี่ก็เป็นเนื้อกุ้งเนาะที่สาวแพรดันแกะแล้วก็ล้างไว้แล้วเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีผักหอมป้อมมีผักหอมเปรย์มีมักเล่นมักนาวมักพริกแล้วก็มักกะทินอ่อนเนาะเมี่ยงผักเมี่ยงแล้วก็ผักกาดขาวแล้วก็นี่แหละ กุ้งอัน ครึ่งโลน้อยเดียวหนึ่ง ครึ่งโลนี่ก็ร้อยกว่าบาทพู้นเดะนี่น้อยเดียวหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง เราก็สิตำกินแซ่บๆเนาะมื้อนี้หิวมาโดนแล้ว อันนี้ก็ตีนไก่ที่ให้เราผักเป็นตอนเป็นตอนน้อยๆแล้วก็ ต้มสุกแล้วเนาะปรุงมาใหม่ๆเลยพ่อแม่พี่น้องร้อนๆเลยนี่ควันขึ้น
กินกุ้งสองโตกินไก่สอง
กุ้มๆอยู่นี่
บ่กินไก่จักโต
ในโคกนี่ก็พริกกระเทียมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใส่ ใส่เผ็ดๆเติบ แต่บ่เผ็ดปานใดดอกบักพริกอันนี้แดงซื่อๆ อื้อหือ คือสินานแหลกเอาเกลือใส่ก่อนพ่อแม่พี่น้องหน่อยหนึ่งให้บักพริกมันแหลกไว้เนาะ โย่ กระเด็นนะ ตำระเบิด บ่ได้ใส่เส้นบักหุ่งนะพ่อแม่พี่น้อง ตำแบบสดๆเลยมื้อนี้ อือฮึ ที่นี่บ่ได้ฮ้อนปานใดมา อันลงมือตำอันนี้แหละเหือแตกเหือแตนแล้วบัดนี้ เราก็สิมาปรุงเครื่องเนาะพ่อแม่พี่น้องเราสิมา ตำหยังก่อน แล้ว ตำกุ้งหรือตำตีนก่อน
ตีนก่อนเลย
คน
กุ้งมันอะไรแล้วบอกอะ ตำตีนก่อน
ตำยังก็ได้เบิดเนาะเพราะว่าเครื่องปรุงอันเดียวกันใส่แบบเดียวกันเบิด น้ำปลาค่ะ <laughs> เคาะขวด เสียงกระปุกน้ำปลา ไปเด็กก็เคาะขวดพ่อแม่พี่น้อง
เบิดแล้วว่าปลาแดกบัดนะ
ยังยังปลุกเดียว มีแต่แนวเคาะขวด ตำยังก่อนก็ได้แล้วแต่เนาะเพราะว่า
มะเขือเล่น มะเขือ
อันสูตรเดียวกันเครื่องปรุงเดียวกัน
ตำตีนเด้อ ใส่มะเขือเล่นลงไปบัดนะ
น้องแพรวเพิ่นก็เว้าแหวะๆอยู่เป็นมือกล้องให้พ่อแม่พี่น้อง
ใส่หมัก หมักหมักส้มลงไป
มะนาวเนาะ ใส่ลงไปเบิดกาบ เบิดกาบเบิดใน ตำมั่วใส่กันเบิดนี่ อืม ให้กะทิลงไปหน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
คือบ่ใส่ตอนโหย บ่
ตอนใดก็แซ่บเบิดมันอยู่ที่ฝีมือ ตอนใดก็อร่อยนะจ๊ะ
อืมจะได้อร่อย
เอาตีนไก่ลงไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตีนไก่นี่ ซื้อเอาสิบพัน สิบพันจักจากบาทเนาะ ตำเบิดบาทเดียวเลย หยวกนัว ให้น้องแพรวเพิ่นแห่นเพิ่นมักแห่นตีน
แพลวมักแฮนตีนบ่แพลว
ตอนนี้เราก็สิได้เทเนาะพ่อแม่พี่น้อง
จัดการอยู่
เราก็สิมาตำกุ้งต่อเลยพ่อแม่พี่น้อง
ยัง ต้ม โอ๊ยก็ต้องมี
แล้วก็แล้วเมนูหนึ่งเนาะ
ก็จะมาตำมะฮงตำตีนไก่เนาะ ตีนไก่ มันคือเลยเซลอยู่แถวข้างเธอ
ตอนนี้เราก็เทมาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเราก็สิมาตำมัน กุ้งต่อเนาะบัดนี้
มันเป็นเนาะให้มันเป็น
ตำกุ้งต่อพ่อแม่พี่น้อง เอื้อยเพิ่นก็มาครบหมดแล้วเนาะ บ่อยู่แต่
แล้วมักพริกนี่ พงแล้วได้นี่
บ่อยู่แต่บ่จอน
ปวดหัวเลยว่ะ
มันตอนจำกินน้ำใจเมื่อบ้านน้ำมัน
ไปเอาไม่
คิ้วที่จกในมือ
เปลืองเนาะเห็ดกันบักเด่นเนาะ
หืม
เปลืองเนาะมันมาลายเบิด เบิ่งคือสิได้ซองคือสิได้คู่หนึ่งนะซะก่อน บ่ได้
และอันเดียวหนึ่ง
อืม
น้ำปลา
อันเดียวก็ยังบ่ได้
นี่ได้มีมึง
เอาดอกไม้นี่ค่ะ
ดอกไม้ที่ใหญ่นะ มันมันตรงกันดีกว่า
จำปีค่ะ
ดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรือง
แล้ว ดอกแหล่เด้
ดอกจำปีดอกเล่ๆก็ได้
คือประเภทปลูกอะไรเนาะ
บานมันรู
มันต้องมีคู่ได้ใครที่เอาขี้
อ๋อ
มันขลับเลยเว้ย คนยังมีคู่
น้ำปลาแดก
ถ้าจะอ่อนใบตองเลยสปอร์ตมันก็เลยจะเห็ด
อืม
คิวไอ้
ตกจับตก
ครับตก น้ำมะนาว จากเลย
ใช่ว่าใส่มังเล่นสองอัน มังเล่นเบิร์ดนะ
หมดแล้วค่ะ
เด้ฮะ
ใช่ มันเสื่องไว้
นี่ก็อุตส่าห์เฮ็ดนี่ค่ะ
มันเสื่องมักเด่นไว้พัก อืม
เข้าเลย
หาเงินมาเปิดห้างเนี่ยกูไม่แพ้กูจะตามขาย ขายดีอยู่ดอกเนี่ย
ใช้ได้อยู่แล้ว
เออใส่ได้อยู่
เยี่ยมมันลุก
มือนี่
ใช่นิดหน่อยยกมาบ่
ไอคลิปดูนะ
แซ่บๆเลยแหละคุณเป็นพี่น้องมาเนี่ย โซเล่กันเลือกเปิดห้างมาสั้น
สั่นว่า
เปิดอ๋อ
ยังพี่น้องตัวเองกินเบิร์ดเปิดเปิด
เออเจ้า
เจ๊แพนแสนแซ่บบอกสื่อร้าน
อืม
ขางต้นมะม่วง
อืม
ไป
ตำตีนวะตำตีนวะ
ครอบครัวกินหมด
ไม่เหลืออะไรเลยนะ
เปิดกระท่อมน้อยหนึ่งละจำได้แล้ว
ขายให้พี่น้องตัวเองหมด
อะไรมีเงิน
เผื่อมันย่อยลงกระเตา
แล้วเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง สองเมนูเนาะแซ่บๆมื้อนี้ นี่มีคนหิว กุ้งในร้อนสิเบิดก่อน ปิ้งไก่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง
ใหญ่กว่าหน้าน้องแพ้วอีก
เอ้ยเพิ่นซื้อมาแต่อันรักสามสิบห้าเนาะจักโตเท่าไหร่โตมันโตเลยแหละพ่อแม่พี่น้อง
พันกีบ
เศร้าพันกีบเกือบร้อยกว่าบาทแต่ก็ยังบ่ฮอด คือเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีลุงป้านะสุขุสุขคนเด้อจ้า
ซีนไก่แล้วก็ ตำตีนไก่แล้วก็ตำกุ้งเนาะนี่ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องแซ่บๆนำกันวันนี้ ตอนนี้ก็ได้เวลาลงมือเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
หกคนกินเนาะสาวจ่อยเพิ่นอยู่ทั้งพุ่น
สบายดีมาเด้อกินนำกันเด้อ
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาแต่สิบโมงยังบ่ทันมื้อเถื่อ
หิวข้าวฮะ
แต่คนหิวเอา
ได้เวลาลงมือเลยมาเด้อพ่อแม่พี่น้องอากาศก็ร้อนร้อน
กินกิน
ไก่ใหญ่พ่อพี่น้องมันบ่สุก
ต้องไปค้างใหม่เนาะ
ไข่ไข่ก็ยังอยู่แล้วเนาะ
มันใหญ่เลยมัน คือว่ามันผสมเพิ่ม
ขึ้นได้ เพราะว่ากินยังไปมันก็กิน
ไก่จังเอาได้เนาะ
อืม
บ่งให้เลย
อืม มันไปยากเลยนะ
บ่ง
ต้องไปย่างใหม่ไพ่เบิร์ดหรอปะ
ยัง
มันจะที่หัว
ยัง
มันมันไปย่าง แล้วลูกออกตา
ยืดมากระทินมาในแพ้ของเขาก่อน
ลูกออกตาแดง
ต้องย่างก่อนค่ะ
พัดนี่ก็
อากาศ
หมดเนาะ
อากาศ
คือหมดเนาะ ยาก็ไป กินอีกแล้ว
อืม
มันดูพี่น้องแซ่บๆ
ไม่ได้เอาจานมาใส่กระดูก
ข้าวเที่ยงบ่ายสองโมงกว่า
เอาไปค่ะ เอาจานมาใส่ไป โอ้ อยู่ตาราง
ไปพูดก่อน
ทอน ทอน
ใจใหญ่หนึ่งก้อนก่อนเนาะ จะมาอบ
ใส่กระดูก
แห้งแค่ตีนไก่
แห้งแล้ว
แห้งไม่ได้ตัว
ตก ตก
มากินในตัวบ่อน อืมมันจะนะ มาอ่อน กินไข่โลจะพันเดียว
อืมข้าวขึ้นมา
มาลวกเลย นะ
ลวกยัง ลวกกุ้งเนาะ
ไม่ได้ลวกนะคิดเรากินได้
ไปกันแล้ว
เอาเลย
ตกมาเลย
เพื่อนก็สิ ตกไปยังใช่ปะ
น่า
แล้วคุณบอก อะไรกินของ ลงไปเพื่อนเหรอ เออน่ะ
แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง
มาขัดจังหวะพอดีเลย ลงไปเลยเลย
ตัวละคำที่แบบ
ดีจังลง
หืม
ดีจังลง
เจ้าลงแล้วเหรอวะลงไป มันเขาแล้วก่อน
มาลงแล้วผมว่า
มีบอกคนจังหวัด
อย่าบ่มี
อ๋อมันมีหมดแล้ว
มาลงมา ขึ้นมามันจะกระตก
กินกันแล้ว
กินก่อน
กินก่อนจากไปขึ้นมาบอกไม่ได้ลงนะ
ไปเจ้าเอาก่อน
อืม
เจ้าลงมาแล้ว
เดี๋ยวไว้วางได้วางได้คนอยู่ มันสั่งเขาเมื่อ
บ่เห็นมาไหม
มันบอกบอกมาคือบอก
ตายแล้ว
เอาหน่อยเอาหน่อย
จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว
ทายกันก็จะอยู่บ่
อืม
ยังเหลือทรงตามมิดผ่าน
หมดไอ้หนึ่งโอ้ยสีแดงเนาะ
บอกว่าที่ทุกย้อน
โอ้โหยารถจ้ะ
เอาย่างมือแล้ว
มันสั่งมาแล้วกินแล้วจ่อยกินแล้ว
เอาเลือกกินมือแล้วมือแล้ว
เลือกกินต้มมันชุก
มันแดงเลยนะกระดูกมันซื้อ
เลือดกินมันมีแต่หมองเลือดมันหมองกระดูกมันน่ะ
มันห้อยได้ป่ะ ห้อย นี่พักพวกกันเลยใช่ไหม
เห็นไหมแพรผู้เห็นได้ กินก่อน
ตัวเย็นมันจะไปเปียก
ผักอืม
เนี่ย
โอ้
กินหญ้าก็อยู่กับพัก
มันร่วงลงตอนกำลังม่วน
เรียกว่ากัดเลยเหรอ
หญ้าก็มี ว่าอะไรเนาะมันอยู่ในผัก
แต่เจ้าลกเอาได้เฉพาะของปลอมเนาะคือมันจุ่มมันอยู่กับเจ้าลก
โอ้ยกระดูกมันเป็นยำพวกพวก
ดูมันทำ
มันอ่อนเลยเนาะค่ะ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวแพนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เราก็กินข้าวเริ่มอิ่มแล้วเนาะเราก็สิได้ขอโตวลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อสำหรับคลิปกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดี